สวัสดีครับพบกับช่อง อาร์ บี เอ็ม ที วี ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงเรื่องนะครับตำรวจไซเบอร์นะครับบุกรวบนะครับพ่อค้านะครับ หัวใสนะครับใช้อาหารนะครับใช้กล่องอาหารนะครับอำอำพรางส่งบุหรี่ให้ลูกค้านะครับอันนี้โดนจับแล้วนะครับก็ก็คือนะครับ โดดังนะครับย่านคลองหลวงนะครับคาหน้าคอนโดนะครับ หน้าคอนโดดังเลยนะย่านคลองหลวงนะครับปทุมธานีนะครับแล้วทีนี้นะครับหลายคนบอกว่า เมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาน่ะ เจ้าหน้าที่อ่ะนะครับตำรวจนะครับกองบัญชาการน่ะได้ทำการตรวจสอบนะตำรวจสืบสวนน่ะต้องตรวจสอบอะไรเนี่ยสืบสวนในอาชญากรรมนะครับในทางที่ไม่ดีนะครับในทางพฤติกรรม นะครับทางเทคโนโลยีนะครับบชแล้วก็สอทนะครับ สอทเนี่ยนะครับแล้วก็ภายใต้การ อำนวยนะครับการ ของ พลตทนะครับสุรพลนะครับเปรม บุตรนะครับพบชนะครับสอทอะไรเนี่ยนะครับที่ผมบอกมานะครับได้สั่งการให้ชุดสืบสวนนะครับกกหนึ่งนะครับกับ บกสอทนะครับสองนะครับนำโดยเนี่ยนะครับว่าที่นะครับอ่าเห็นไหมเขาบอกว่า เขาบอกเลยนะว่า พลตำรวจเอกนะครับวิสรุตนะครับจันสุวรรณนะครับพกกเนี่ยนะครับหนึ่งกับสองนะครับที่ผมพูดมาเนาะ นายวิษณุ สุโธนีนะครับอายุประมาณสามสิบหกปี นะครับซึ่ง ได้ทำการส่งบุหรี่ให้ลูกค้าค่อนข้างที่จะมากนะครับไฟฟ้าจำนวนน้อยนะครับ ซึ่งขณะนี้ <coughs> เตรียมส่งมอบนะครับสินค้าให้ลูกค้าบริเวณนะครับริมถนน นะครับสาธารณะหน้าตึกพัมคอนโดนะครับปาร์ครังสิตนะครับ หนึ่ง เอ นะครับตำตำบลน่ะคลองหนึ่งนะครับ อำเภอเนี่ยคลองหลวงนะครับแล้วก็จังหวัดปทุมธานี นะครับนี่เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าไฟฟ้าชนิดหนึ่งอ่ะที่ใช้แล้วทิ้งกันนะเก้าพันหมื่นสองหมื่นสองเลยนะครับท่านผู้ชม คือมันเยอะมากเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้หมื่นสองแล้วก็สองหมื่นนะครับทุกคนอย่าไปใช้กัน นะครับเอาไปวางไว้ตรงบริเวณโดนจับนะครับอ่ะ เนี่ยเป็นข่าวนี้เลยที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นอาหารของเขานะครับซึ่งผู้ส่งอ่ะของ ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลย นะครับสำหรับไรเดอร์ที่ไปเป็นไรเดอร์คนขับไลน์แมนเนาะ แล้วทีนี้นะครับเขาก็ไปส่งงานผิดกฎหมายด้วย นะครับซึ่งมัน มันทำไม่ถูกวิธีแหละนะครับที่ผมบอกมานะครับเมื่อกี้ต่อจากคลิปที่ เมื่อกี้มันคลิปมันตัดใช่ไหมแต่ผมมาถ่ายเครื่องนี้ นะครับอ่ะ คือมันมีปัญหากันแล้วไงตำรวจก็เลยจับนะครับพอเข้าใจใช่ไหม คือบางทีก็ต้อง ต้องส่งต้องส่ง นะครับส่งของให้ลูกค้าลูกค้าก็ ไม่เอาบุหรี่นะครับสุดท้ายไรเดอร์ไลน์แมนที่ใส่ชุดสีเขียวพี่เขาใช่ไหมก็โดนจับไป นะครับอายุต้องสามสิบกว่าปีเลย นะครับอ่า ใครที่ เจอพวกมิจฉาชงมิจฉาชีพอะที่เป็นไลน์แมนที่ไม่ใช่ไลน์แมนนะแต่ปลอมเป็นไลน์แมนแต่ใส่ชุดไลน์แมนปลอม นะครับถ้าใครเจอแบบนี้ให้รีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ